สร้างพระอุโบสถเท่านั้นแต่เอาศิลปะสี่สถาปัตย์เนี่ยไทยจีน
อืม อืม
อ่าฝรั่งนะยุโรปแล้วก็
อืม อืม
กัมพูชาเนี่ยทำของนะครับ
อ่าอ่า
คือสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระยาลลิตเนี่ยท่านท่านโปรดโปรดศิลปะของนะสังเกตประตู
วัดราชาวัดราชา
อ่าวัดราชาวัดสมอรายที่ก็หนึ่งในสถานที่ที่พระองค์ท่านออกแบบนะ
อ่า
เป็นออกของของประยุกต์นะฮะ
อันนี้ปิดไว้แล้วเหรออันนี้ไม่มีเหรอ
อ๋ออันนี้ไม่มีครับ
อ๋อ
ห้องเก็บของ
ฮะ
ห้องเก็บของ
อ๋อ
เดี๋ยวพาไปดู อันนี้ไม่มีใครมาถามผมเรื่องนี้ผมก็เลยไม่ได้บอก ผมมันมันเกิดจากว่าผมเนี่ย เป็นเด็กวัดแล้วผมก็ชอบมานั่งสวดมนต์คุยทำวัดกับพระผมก็จะนั่งหลังๆเนี่ยฮะแล้วก็มานั่งแกะคือมือมันไม่อยู่ถูกไหมนั่งสมาธิไปแล้วก็เอามือเขี่ยเขี่ยพื้น
อ่า อืม
อ่ะอันนี้มันไม่ใช่ หินธรรมดามันเป็นหอยก้นหอย
อืม
ก็เลยลองถามผู้รู้ดูเขาก็บอกว่าอ๋อ มันจะปรากฏอยู่ในหินเก่าๆอยู่แล้วก็คือเป็นฟอสซิลของหอยแอมโมไนต์
ก็เป็นข้าง
<laughs>